จำนำข้าวประเภทที่ทำมาแปดปีที่แล้วตั้งแต่สมัยทัพทักษิณเป็นต้นมา มันสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ถ้าอย่างนั้นเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ในเมื่อรัฐบาลก็ยังอยากจะมีนโยบายที่ทำกับชาวนา ถ้าปล่อยไว้ให้ให้แบบกลไกตลาดอย่างเดียว ชาวนาก็คงไม่ชอบใจ รัฐบาลก็บอกไม่มีอะไรเล่นเลยทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ ตกลงมันควรจะเป็นยังไง
ส่วนหนึ่งเนี่ยการอุดหนุนคุ้มครอง กลุ่มคนที่เป็นฐานล่างที่เสียเปรียบที่ยากจนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจำเป็น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะออกแบบนโยบาย แบบใหม่ก็ต้องเป็นนโยบายที่เรารู้ว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เสียเปรียบแล้วต้องการได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลจากผู้เสียภาษีและผู้เสียภาษีในสังคมในระบบประชาธิปไตยที่พอมีเงินเนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็ยอมรับนะว่าสำหรับคนที่ยากจนกว่า เขาก็ยอมที่จะจ่ายเงินให้แต่เราช่วยเหลือตรงนี้แล้วอย่าแล้วก็ให้มั่นใจว่าระบบเราการช่วยเหลือนั้นเป็นการช่วยเหลือบุคคลที่ยากจนบุคคลที่เป็นฐานล่างจริงๆแล้วอย่าให้การช่วยเหลือนี้เนี่ยมากระทบกระเทือนกับการผลิตมากระทบกระเทือนต่อการค้ามากระทบกระเทือนต่อระบบเศรษฐกิจปล่อยให้ระบบเศรษฐกิจมันเดินไประบบตลาดมันเดินไปตามปกตินะฮะการค้ามันก็จะเจริญรุ่งเรืองตามปกติการทำการผลิตข้าวการค้าข้าวก็จะเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศนะแต่ขณะเดียวกันเราต้องไม่ลืมกลุ่มคนที่ยากจนชาวนาที่ยากจนเราให้ความช่วยเหลือตรงนี้ นะฮะ
ตกลงก็คือในหลักการก็คือกลับไป ให้กลไกตลาดทำงานโรงสีกลับไปทำมาค้าขายทำมาหากินโดยการคิดค้นแล้วก็ผลิตข้าวโดยการสีข้าวให้ดีที่สุด
ครับ
ผู้ส่งออกหาตลาดส่งออกให้ดีที่สุดชาวนาปลูกข้าวให้ดีที่สุดกลับไปเหมือนเดิม
ครับ
ส่วนชาวนาไหน ที่ยากจน หรือว่าเสียเปรียบคนอื่นเขาตรงนั้นเนี่ยรัฐจะเข้ามาดูแล
ใช่อันนั้นส่วนหนึ่งอันนั้นคือส่วนสวัสดิการ
ครับ
ส่วนที่สองคือส่วนพัฒนาส่วนพัฒนาเราก็รู้ว่าอ้าวเรามีจุดอ่อนในการพัฒนาอย่างไงเวลานี้เรารู้แล้วว่าเรากำลังมีคู่แข่งผลิตข้าวที่ที่ต้นทุนต่ำกว่าเรา นะฮะ
อืมอืม
เราก็ต้องหนีเขาเราก็ต้องมาปรับปรุงคุณภาพของเราปรับปรุงต้นทุนการผลิตของเราให้ต่ำลงปรับปรุงให้ผลผลิตต่อไร่ของเราเพิ่มขึ้นนะฮะให้ให้รายได้ของเกษตรกรเนี่ยมีมีสูงขึ้นอันนี้คือส่วนพัฒนาหรือแม้กระทั่งมาตรฐานข้าว เอ่อเราค้าขายกันข้าวของเราจะต้องมีมาตรฐานสูงขึ้นเรามีการวางระบบมาตรฐานและกระทรวงเกษตรก็ทำไว้แล้วแต่ยังไม่มีการมาใช้ปฏิบัติอย่างจริงๆจังๆเพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลละเลยไม่เคยสนใจที่จะให้เงินลงมาพัฒนาเรื่องพวกนี้เราก็ไปพัฒนามาตรฐานข้าวมีข้าวเปลือกมีมาตรฐานว่าข้าวเปลือกเข้ามา สิบกิโลนี่สีแล้วจะได้ต้นข้าวเท่าไหร่นะฮะมีไอ้ได้ข้าวสารมาก็ข้าวสารก็มีมาตรฐานทั้งมันให้มันเป็นมาตรฐานระดับต่างๆของพวกนี้ต้องทำนะฮะจะทำให้ระบบข้าวเรามีคุณภาพขึ้น มีราคาสูงขึ้นจะต้องมีนโยบายอย่างไรจะต้องไปวิจัยให้ข้าวของเราเนี่ยมีคุณภาพหลังหุงต้มแล้วเนี่ยมันมีคุณภาพที่เป็นไปตามความต้องการของของผู้บริโภคกลุ่มต่างๆของพวกนี้เราทำ
โอเค
นะฮะ
อาจารย์หมายความว่าที่เราไปหมกมุ่นและเล่นเรื่องตลาดเรื่องราคา อันนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ช่วยในการพัฒนาของจริง
ใช่
ของจริงต้องทำอย่างไรให้ชาวนาสามารถผลิตเพิ่มผลผลิตได้
ฮะ
ต้นทุนต่อตันต่ำๆจะได้เอาไปสู้กับเขาไม่ว่าตลาดโลกจะเป็นไงเราก็สู้กับเขาได้อันนั้นน่าจะเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดชาวนาเห็นด้วยไหมตรงนี้
ใช่
จุดสำคัญที่สุดคือคือทางท่านอาจารย์นิพนธ์พูด ต้นทุนการผลิตถ้าอยู่ในสภาพที่พอสมควร
อืม
ที่สามารถต่อสู้กับการค้าต่างประเทศได้
อืม
ที่สามารถทำให้ผู้บริโภคภายในที่ไม่ได้เป็นชาวนาเนี่ย ได้กินข้าวสารที่มันไม่แพงเกินไป
อืม
นะผมว่าแค่นี้ก็จะเป็นเป็นเรื่องที่ชาวนาอยู่ได้และทุกคนก็อยู่ได้
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดมีเรื่องเดียว ตอนนี้เกษตรกรชาวนาเป็นหนี้อยู่
อืม
นี่คือตัวสำคัญที่เป็นตัวขวาง
ครับ
ที่ทำให้กระบวนการที่เราคิดว่าอยากจะทำเนี่ยมันถูกสะดุด
ครับ
บางรายเนี่ยเป็นหนี้อยู่แสนสองแสนถึงหนึ่งล้านก็มีเพราะเป็นหนี้สะสม หนี้นี้ไม่ได้เกิดจากการประพฤติตัวของชาวนา เกิดอาจจะเกิดจากภัยธรรมชาติ เกิดจากสิ่ง แวดล้อมต่างๆที่ที่ทำให้การทำการเกษตรเขาเสียหาย
ครับ
ก็เกิดเป็นหนี้ขึ้น
ครับ
ตัวนี้ใจผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ถ้ามาดูเรื่องการผลิต ดูเรื่องปัจจัยทั้งหมด ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่การเกษตรได้ หยุดหนี้ให้เกษตรกรซะ แต่ไม่ได้ยกหนี้หยุดหนี้ก้อนนี้เพื่อจะให้ตั้งตัวและเริ่มดำเนินชีวิตใหม่ผมคิดว่าตัวนี้ไปได้เลย
รัฐบาลคงจะต้องดูแลไม่คงจะไม่ใช่แบบดูแลจำนำแล้วบอกว่าเอาแค่สาม หกแสนคนแปดแสนคน
อืม
มันต้องสามล้านเจ็ดแสนครอบครัวด้วยที่ต้องดูทั้งหมด
อืม
ถามว่าเราจะมีนโยบายหรือวิธีมาตรการอะไรที่จะประกันราคาขั้นต่ำนะฮะที่เรียกว่าต้นทุนที่แท้จริงที่เขาควรจะเป็นค่าเฉลี่ยของต้นทุนบวกกำไรสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันควรอยู่จุดไหนนั่นคือ floor price ที่รัฐบาลจะต้องค้ำให้ได้ ว่าถ้าหากกลไกตลาดหรือเสถียรภาพราคาตลาดไม่ว่าตลาดโลกจะขึ้นถ้ามันลงต่ำกว่านั้นรัฐบาลจะต้องเข้าแทรกแซงทันที นั่นนั่นนั่นคือการประกาศตัวว่าหนึ่งทำนาแล้วคุณไม่ขาดทุนเรื่องความเสี่ยงภัยเรื่องราคา
ชาวนาพวกนี้
แต่ความเสี่ยงภัยในเรื่องของภัยธรรมชาติมันจะตามมาอีกทีจ้ะ
ครับ
กรณีอย่างที่ท่านบอกว่าเป็นหนี้เป็นสินเพราะอะไรเพราะความเสี่ยงภัยเรื่องธรรมชาติ วันนี้ในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ครับ ลงทุนไปแล้วไร่ละ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน รัฐบาลจ่ายน้ำท่วมรัฐบาลจ่ายสามร้อยยี่สิบ
อืม
แน่นอนที่เหลือทำไง
เจ๊ง
ก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อเดือนหกสิบต่อปีนี่วงจรมันเกิดขึ้นสุดท้ายสุดเขาต้องขายที่นาหนี้สินดอกเบี้ยมันพอกพูนขึ้นตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าความเสี่ยงภัยธรรมชาติรัฐบาลจะดูแลอย่างไร มันต้องมีระบบประกันภัยเหมือนกับโรงสี
อืม
โรงสีผมสร้างมาร้อยล้านนะฮะผมต้องประกันภัยเพราะถ้าเกิดผมไม่ประกันภัยผมไม่มีปัญญาสร้างใหม่ละถ้าไฟไหม้
ครับ ครับ
แต่ถ้าไฟไหม้ขึ้นมาผมได้เงินคืนจากบริษัทประกันผมยังสร้างใหม่ได้ผมยังกลับตัวมาเล่นใหม่ได้ทำธุรกิจใหม่ได้ไอ้นี่คือความเสี่ยงในเรื่องของราคา ผมเห็นด้วยในประเด็น
หมายความว่ารัฐบาลควรจะสร้างระบบให้ชาวนาเนี่ยพอจะได้ราคาที่มีประกันภัยอ่ะคือหมายความว่าราคาคุ้มทุน
มั่น คุ้มทุน
ครับเอาละชัดครับครับ
ในในในประเด็นที่สอง วันนี้ถ้าบอกว่าตอบตรงนี้เนี่ยถามว่าครบไหม มันก็จะเป็นตอบโจทย์ที่ว่าแล้วคุณได้สร้างคุณภาพ productivity ของประธานโทษเรียกภาษาอังกฤษนะ ผลิตภาพหรือ productivity ต้นน้ำคือการผลิตได้หรือเปล่าคำตอบเรายังไม่มียุทธศาสตร์ในหรือนโยบายในการพัฒนาเรื่องอย่างนี้เลย ผมเรียนนะหนึ่งเรื่องพันธุ์ข้าวก็เป็นปัญหาที่ท่านเกษตรกรได้พูดถึง
อืม
วันนี้ผมบอกได้เลยนะฮะ วันนี้บุญเก่าของประเทศไทยกำลังจะหมดแล้ว
อืม
คุณอุปการจากนักวิชาการที่วิจัยพัฒนาสายพันธุ์มาสามสิบปีเรากินบุญเก่ามาเราไม่เคยเติมบุญใหม่เข้าไปเลย วันนี้แพ้ชนะอีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าแพ้ชนะอยู่ที่สายพันธุ์ข้าวเห็นไหมครับเราพูดถึงพันธุ์ข้าวไง ไอ้เจ็ดสิบห้าวันเนี่ยใช้เพื่อน้ำท่วมป้องกันน้ำท่วมแต่ว่าเอามาเล่นกันเป็นตลาดปกติ
ครับ
ซึ่งมันก็เจ๊ง ผมเรียนตรงนี้ว่านี่คือสิ่งที่ต้องพูดถึงนโยบายในเรื่องของการพัฒนา ยุทธศาสตร์ว่าด้วยการ ผลิตภาพการผลิตของต้นน้ำคือชาวนาทั้งระบบทั้งหมด
ในหลักการก็คือเห็นด้วยในการที่จะต้องเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการผลิตให้ได้นั่นคือหัวใจ
เห็นด้วยครับ ครับผม ครับผม นั่นคือความยั่งยืนอาจารย์ครับ